ไม่ไปเราสุ่มข้างใน
โอเคเอามันต้องมันต้องสุ่มด้านในอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มาร้อยหนึ่งตามพี่ติ๊บมาเป้ง มาเว้ย
แต่ที่กำไรแน่ๆก็คือรถอะกำไรแน่ๆละ
วินานจังอะ
มึงน่าจะดวงแล้วเท่าพี่ตีพี่ตี
เฮ้ยออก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 ร้อยหนึ่งออก
พี่ตีเติมหมื่น ดีถามว่าดีไหมก็ดีแต่อยู่ที่ว่ามึงจะตีติดหรือเปล่าตีบูปินติดหรือเปล่า
เลดแรเลดเลดม่วงปานนี้ปานเลดม่วงแต่คือเลดทองถูกไหมพี่ไอ้นะ
เออ
อ๋อ เลขอะไรพี่โจเลขอะไรนำโชคพี่โจ
หกเก้า
หกเก้าโหเยอะจังอะ หกเก้าเลยนะ
เออ
มา
Buddy joined your channel.
อุ้ยนานจังอะเอ้า อุ้ยกล่องเวพอนออกอันนึง
น้อยสัตว์ไอโก้เติมหมื่นหนึ่งได้ ไอโก้เติมหมื่นหนึ่งได้กล่องตีวุฒิยี่สิบสามกล่องตั๋วตั๋วตีวุฒิเก้าสิบแปด
คือตอนนี้ผม
มันก็มัน
ผมได้
แล้วก็ตีบูปินแล้วมันคุ้มตรงที่ว่ามันตีบูปินติดสองใบอะปากฉลามกับมีดอะ
อ่า
กูพี่เติม หมื่นหนึ่งได้กล่องตีอาวุธสิบกล่อง
อุ้ยได้กล่องเตรียมวุธอีกแล้วสิบสี่
ได้ ได้ตั๋วได้ตั๋วร้อยยี่สิบสองตั๋ว
อุ้ย
แต่แล้วก็ตีบูปินไม่ติดเลยสักอันสุดท้ายอะมันก็อยู่ที่ว่าเองดวงดีหรือเปล่าด้วยเว้ยถ้าเองดวงดีตอนตีอาวุธกับตีบูปินมันก็คุ้ม ถ้ามึงดวงเยี่ยมมันก็ไม่คุ้มเลยต่อให้จะได้เยอะไอ้พวกตั๋วเก็ตปะ
อ่าฮะไม่ตอนนี้ผมมีไม้แล้วเด็
เออแต่แต่ขายได้นะคนรับซื้อเยอะนะ ตั๋ว น่าได้เป็นสิบล้านอยู่อะถ้ายังขายออกหมดอะ
แต่ถ้าผมเอาชิ้นส่วนมันใช้กี่อันพี่ รถอะ
สี่อันแต่ว่าแพงไอ้เครื่องยนต์อะสิบล้านอะ
สี่เลยเหรอ สิบล้านไอ้ยถ้าผมเปิดได้เครื่องยนต์ก็สิบล้านเลยดิ
เครื่อง ใช่เครื่องยนต์สิบล้านล้อล้านสองล้านแล้วก็อันที่มันเป็น เหมือนแบบกลมๆเหมือนล้อแต่ไม่ใช่ล้ออันนั้นอะไม่รู้ยังพี่ก็มีแต่พี่ยังขายไม่ออก แล้วก็อันที่มันเป็นเกียร์เกียร์ใหญ่อะมันขายประมาณมีคนขอซื้อเจ็ดล้านอะ
อ่าอ่า พี่ออกอีกแล้ววอล์กไปวอล์กไปพ่อผมออกเรื่อยๆน่ะ
เออดีแล้วดีแล้ว อันนั้นไออันนั้นออกอะเป็นเรื่องปกติถ้าเวลามึงเปิดแต่ถ้าไอกล่องรถออกอะคือดวงดีดวงดีแบบดวงดีเลยอะ
อ่า ขออนุญาตซัดแบบเลขแบบเลขบ้านเลยนะ เก้าเก้าเป้ง ออกไหม อุ้ยนานจังอะ โอ้ไม่ออก โอ้ออกยากนี่หว่า
แต่ถ้าอันหนึ่งนี่ก็ถือว่าตามหลักทั่วไปนี่ก็ถือว่าไม่มี ไม่มีขาดทุนแล้วนะได้อันหนึ่งอะ
ก็คือหนึ่งหมื่นผมคุ้มแล้ว
หมื่นหนึ่งอะ ใช่ก็พี่แวนสองหมื่นไม่ออกอะ
โอ้ย พี่โจขออีกเลขขออีกเลขขออีกเลขหนึ่ง
ไม่มีว่ะเอาเลยน้องพี่ไม่มี
ขอเลขหลักหน่วยแล้วผม
กูลองทุกเลขละ เลขเก้าถ้าเลขหลักหน่วย
ขอเลขหลักหน่วยพี่ พี่เลขเก้าใช่ไหมผมชอบเลข สิบสิบสี่เก้าสิบอันนี้ละสิบเก้ามา โอ้ไม่ออกเลยเลยสิบเก้า เลขแปดมา ไปเอง อุ้ย แปดย้ำ โอ้แต่มันต้องเปิดอย่างนี้ตลอดเลยเหรอพี่
เอาหลายช่องเนี่ย เอาหลายช่องได้
จะช่องได้ สิบ มาซี่ โอ้โห
มึงเปิดทีละสิบสี่มันจะเปิดหมดวะไป
แต่พี่ตีฟกับพี่พี่เฉินนะบอกว่าเปิดร้อยหนึ่งดีสุดแต่ก็แล้วแต่ความเชื่อคน
ใครบอกพี่
พี่เฉินกับพี่ตีฟเขาบอกว่าเปิดมากเปิดน้อยเท่ากัน
เฮ้ยออกแล้วเฮ้ยพี่โจออกแล้ว
ผมมีเกียร์กับล้อมันขาดอะไรบ้างวะพี่
สิบ
เออ
ขาดเครื่องกับอะไรนะ
เฮ้ย ออกสองอันแล้ว
ที่ดวงมึงดีตัดอันนี้คือดวงมึงดีตัดอ่ะ
อุ้ย ออกแล้วสองอันแล้ว พี่แบนผมออกสองอันแล้ว กล่องสุ่มชิ้นส่วนอ่ะ
อะไรอ่ะไอ้เชี่ย
พอดูแล้วอิจฉาไปไอ้เหี้ย
ผมเปิดไปสี่ร้อยสิบลูกเอง เอาดีล่างจัดอ่ะ มาจัดอะมาจัดอะ สิบห้าไป ผมแมสซี่อะตราเมสซี่ตราเมสซี่ตราเมสซี่ โรนลโดโรนลโด สิบเจ็ด สู
แต่ถ้ามึงเปิดได้ล้อมาสองอันนี้ก็แบบ
้ ก็เฮีย
ค่อนข้างที่จะดวงเหี้ยอยู่นะแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อ่ะถูกปะล่ะ
ถูก สิบสี่สิบสี่ โอ้ยไม่ออก มาจัดมาจัดมาจัด โอ้โหทรงผมใหม่อะไรอะไรก็ดีว่ะ ค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเลย
<laughs> ใช่ใช่เจนถูกต้องน้อง
อ่ะถ้าตีเนี่ยห้าพันเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ตอบแทนได้ทุกอย่างน้อง
ผมผมได้กล่องตีวุฒมาห้ากล่องสุ่มรถมาสอง คุ้มป่ะพี่ห้าพัน
เออได้ได้ตั๋วเท่าไหร่ตั๋วตั๋วไอ้กล่องติวที่เป็นตั๋ว
กล่อง
สิบเอ็ด ที่มึงได้น้อยจังวะ
ไม่คุ้มป่ะ ใช่เหรอพี่นี่คือน้อยจัดเลยเหรอ
แต่แต่ว่ามึงก็ดวงดีตรงได้กล่องตีรถไงแต่ว่ารู้สึกพี่รู้สึกว่ากล่อง กล่องอาวุธมันน่าจะได้ควรที่จะได้เยอะกว่านี้นะแต่ก็โอเคอยู่นะเจ็ดเพราะว่ากูเติมหมื่นหนึ่งกูได้สิบไง มึงเอ้ย
อันนี้ห้าพันได้เจ็ด
เฮ้ยแต่ทำไมเองทำไมเองได้ตั๋วอ๋อมันต้องมาสุ่มข้างในอีกนี่หว่า เอออันนี้ไม่ก็ยังการันตีอะไรไม่ได้เว้ยไปเราสุ่มข้างใน
อ่าฮะ โอเคเอามันต้องมันต้องสุ่มด้านในอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มาร้อยหนึ่งตามพี่ติ๊บมาเป้ง มาเว้ย
แต่ที่กำไรแน่ๆก็คือรถอะกำไรแน่ๆละ
วินานจังอะ
มึงน่าจะดวงแล้วเท่าพี่ตีพี่ตีเติม
เฮ้ยออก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 ร้อยหนึ่งออก
พี่ตีพี่ตีเติมหมื่นหนึ่งได้สามอันอะพี่ตีปะ
อุ้ย ได้สามแล้วได้สามอันแล้ว
อืม
พี่แวนผมได้สามอันละ
ไอ้เชี่ยละ
<laughs> มาจัดมา
ปรับเรทไปเนี่ยไอ้เชี่ย
มาจัดอะมาจัดอะ อุ้ย มาขออีกกล่องหนึ่งไปขออีกกล่องหนึ่งอะได้รถเลยรถอะไรพี่โจเนี่ยรถอันเนี้ย
รถรถโลแต่ว่าแพงมากน้องดีมาก
โอ้ รถโล
ขอให้เองได้เครื่องพวกเครื่องยนต์อะ
เครื่องยนต์เหรอ
ใช่สิบล้านอะ
สิบล้าน
มึงลองนึกว่ามึงได้เครื่องยนต์สามอันอะสามสิบล้านอะ สามสิบล้านอะ
โอ้ย สุดสุดมาแล้วครับ
เปิดให้ได้เครื่องนะพี่นะสิบเอ็มอ่ะรวยเลยอ่ะ
สามเจ็ดมาสามเจ็ด สามเจ็ด โอ้โหไม่ออกเฮีย มาอีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งเพื่อไปติ๊บอีกร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง มา มา ออกเถอะ มา โอ้ไม่ออกโอ้โห
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
เจ็ดเจ็ดเลยเหรอ เยอะจังวะเจ็ดเจ็ดอ่ะ
มึงเปิดร้อยหนึ่งเมื่อกี้มึงยังไม่บ่นเลย
มันเออว่ะ
แต่แต่เปิดเยอะเหมือนเลทอันนี้มันจะออกเยอะป่ะพวกกล่องตีอาวุธอะใช่ป่ะหรือหรือเปล่าวะ
อ่ะเจ็ดเจ็ดไปเจ็ดเจ็ด โรนลโดสู้สู้สู้ สู้ สู้ โอ้สวยอ่ะไม่ไม่ออกเลยเลยครับดูครับ โอ้
อุ๊ย อุ๊ย
สิบสาม พี่ว่าเปิดได้ร้อยหรือเปิดได้เยอะดีกว่าวะ
ตอนตอนพี่เปิดพี่เปิดเยอะๆพอพี่เปิดน้อยๆแล้วพี่เกลือ แล้วแต่คนวะมึงเหลือร้อยลูกเองอะมึงเปิดเปิดไปเถอะ
ร้อยลูกออิน เป้ง มา ขออีกคันนึงอีกคันนึงอะ โอ้โหไม่ออกว่ะ เฮีย ไอ้คูณแม่พี่โจอันนี้ดูเอาข้าว
ไหนแป๊บนึงนะไม่เองเองต้องเปิดเปิดเปิดอีกเปิดอีกก่อน
หมื่นหนึ่ง เปิดอันไหนอะ
เปิดเปิดจนมันได้เป็นของอะเปิดไปเลยอันเนี้ยอันเนี้ยเปิดพวกเปิดเอดีเกาะ
อันไหนก่อนดีอ่ะ เอดีก่อน
เองเปิดเอดีเกาะเพนก่อนก็ได้
ต้องเปิดหมดเลยนะ
เงินไงเปิดเปิดหมดเลยเปิดหมดเลยอันหน้านี้เปิดหมดเลย
เอ้าทำไมมันเขียนร้อยยี่สิบเอ็ดไม่ได้อะ
มันได้แค่ร้อยเดียวมันได้แค่ร้อยเดียว
อ๋อ ขออันนี้เยอะ มันต้องอะไรอะ สิบสองเหรอ
ไปไอไอซองนี้ค่อยเปิดนะซองค่อยเปิดเองเปิดของให้หมดก่อน
คุ้มไหมเนี่ย โอ้ซองเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เปิดกาชา เอ ดี ยี่สิบเอ็ดอัน โอเค อาร์เมอร์เก้าสิบ แชทเขาบอกไม่ต้องเปิดวอลคืออะไรวะพี่
ไม่ต้องเปิดวอลเพราะมันเปลืองไอไอกาชาวอลมันต้องเปิด
อ้าวแล้วแล้วเก็บไว้ทำอะไรพี่
ก็เก็บไว้ วางไว้งั้นอะอย่าเปิดอะเอาง่ายอย่าเปิดอะ
อันต่อไป
มันรกอะมึงเข้าใจว่าคำว่ามันรกปะ
อ๋ออันต่อไปเพย์คือเงินเงินก่อน
เออเงินก่อนเงินก่อน
อุ้ยสี่ร้อยเลยเหรอวะ
ไม่เงินนี่ไม่ต้องหวังไม่รวยน้องไม่รวย ได้มันประมาณไม่กี่แสนไม่กี่แสน
มันเท่าไหร่อ่ะ ไม่กี่แสน
มึงรอดูรถอะถ้าเครื่องยนต์ออกอะมึงก็เป็นเสีย
ลั่นเลยเหรอ บล็อกมันนี่โอ้โหเปิดยาวเลยครับ เว้ยมาเว้ยมาเว้ยขอเครื่องยนต์เว้ยสามอันอะมันต้องได้มาสักอันนึงอะ ถูกปะล่ะ
ถูกน้องมันมาอยู่แล้ว
เออพี่
เองจะเปิดทีละอันเลยเองจะเปิดสามอันรวดแล้วแต่เองเลยไอกาชารถอะแต่เอาไว้เปิดท้ายสุด
โอ้โหเรื่องของเบ้งตัวเด็ดอะ ไอ้เลเล ticket คือเอาไว้ทำอะไรอะพี่
red ticket เอาไว้ตีกล่องตีอาวุธเป็นของที่ได้จากการงานร้านแพงเหมือนกัน
เอาเพิ่มกันใช่ไหม
ถ้ามึงทำแกงก็ถ้ามึงมีอาวุธแล้วมึงก็ไม่ขายก็เอาเข้าแกงอะ
โอเค ผมจะเอาแกงเข้าแกงเข้าผมอย่างเดียวเดี๋ยว อยากรู้ว่าเงินได้เท่าไหร่อ่ะอยากรู้แค่นั้น
เงินได้ไม่เยอะ
พี่เฉินเปิดยี่ห้าออกเครื่องยนต์สอง
มึงหวังมึงหวังเอาของไปขายเป็นเงินดีกว่าถ้ามึงจะหวังเงินจากกล่องเนี้ย
โอ้พี่เฉินบอกออกเปิดยี่ห้าออกเครื่องยนต์แค่สองอ่ะ
มันแต่ดวงเองดีขนาดนี้น้อง
ไปเปิดหมดจะเนี่ยไป
เอาง่ายนะคือต่อให้ออกออกล้อสามอันอะมึงก็มึงก็คุ้มอะ
หมดแล้วพี่ กำลังเปิดอยู่อันที่เหลือ
ต่อให้มึงออกล้อมาสามอันแบบขายไปแบบอันละล้านกว่าอันละสองล้านมึงก็คุ้มแล้ว
อันที่เหลือเปิดข้างนอกได้
อืม
แค่มึงก็มึงก็แค่แบบว่ารวยน้อยกว่า แบบเหมือนแบบตอนนี้เองถูกหวยอะเองอยู่ที่ว่ารางวัลที่เท่าไหร่อะ
คือ อันนี้คือรวยแล้ว อ๋ออันนี้คือรวยแล้วแต่คือแค่มาลุ้นอีกทีว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งไหม
ใช่อยู่ที่ว่ามึงจะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่เท่าไหร่
อ่า
ใช่แต่คือมึงรวยแน่นอน กินยำแซลมอนอะไอ้ไปมันรีสามหลอดยำแซลมอนอะ
โอ้ย ยำแซลมอนเหรอผมมีไหมน่ะ
มีมีมีพี่ดูอยู่
โอเคใครจะบอกไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์บอยทีตอนขึ้นแก๊งนะ
แล้วตอนนี้ก่อกับเพนแม่งพกได้แบบในตัวอันไม่อั้นอ่ะ
อ่ะ
โอ้ไอ้ดอกตีกันเป็นชาติอ่ะ
ขอมั่มเดี๋ยวมา ต่อไป อะไรดีครับเนี่ย
ไหนเหลืออะไรบ้าง
เอา painkiller ก่อน painkiller หมดก่อน
เออเอาเป็นคิวเลยให้หมดก่อน painkiller พี่ได้มาหกร้อยอ่ะเองก็น่าจะได้ประมาณนั้นอ่ะ
หกร้อยเลยเหรอ มา ต่อไปไปที่ อะไร ดี
Red ticket ก่อน red ticket red ticket
เลติเกตเลติเกตสิบเก้าแล้วสี่เก้าแล้วครับมา
แล้วก็ blueprint ticket red ticket แล้วก็ blueprint ticket ถ้าเองตีบูปินติดเอาไปขายก็รวยอีก ถ้าดวงมึงจะดีขนาดนั้นมึงก็รวยขึ้นไปอีก
โอ้โห โอ้โหเลติเกตแม่งอะไรเนี่ยสี่สิบเก้าเปิดโอ้
ไม่ red ticket ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันออกหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียส red ticket อะพวกพวกพวกนี้ส่วนใหญ่จะออกหนึ่งเว้ยพวก
ต่อไปครับบูปิน
weapon พวกอย่างเงี้ยมันส่วนใหญ่มันจะออกออกออกตรงหนึ่งพวกกล่องตีวุธเงี้ย
อ่า
คือถ้ามึงมีเด้งไปออกเก้าออกสิบตรงกล่องตีวุธคือดวงมึงก็จะดี
ไอ้เจ็ดอ่ะเด้งมาเจ็ดอันหนึ่งละ
อันนี้ก็โอเคแต่ว่ามันเป็น blueprint ticket ไงมันไม่ค่อยเท่าไหร่
ต่อไป อันไหนดีพี่
เอา weapon ticket ก่อน weapon ticket
weapon ticket นะสิบหก
weapon ticket นะอันนี้แล้วแต่เลยอันนี้เปิดไปหมดเลยก็ได้
อ่ะฮะแล้วก็มา weapon อันนี้ใช่ไหม
อ่าสิบสอง
อันนี้ดีไหม
อันนี้ก็เป็นกล่องตีวุธเลยคือมึงได้ต่ำๆสิบสองกล่องตอนเนี้ย ถ้ามึงดวงดีมึงก็ได้สองล้าน
เอาขอห้าก่อน ห้าโอ้ยห้าได้มาหกกล่อง
ยังยังฉลับไปออกสอง
อ่ะ เจ็ดอ่ะเจ็ด เจ็ดเอ้ย เจ็ดได้มาสี่บวกห้าเก้าเจ็ดได้มาเก้า
อันนี้อันนี้อันนี้คุ้มคุ้มคุ้มได้ประมาณเกือบห้าป่ะ
มา นี่ไฮไลท์เลยวะ
แล้วแต่มึงจะเปิดทีละอันหรือมึงจะเปิดสามอัน
โอ้ มาเว้ยมาเว้ยเครื่องยนต์เว้ย บุนบุนเว้ยบุนบุนเอ้ยมีเพลงอะไรที่มันบุนบุนหน่อยพี่
สามเปิดเพลงสามพวกสามล้อเปล่าเผื่อจะได้ล้อสามอัน
เฮ้ยเครื่องยนต์ดิครับ สามล้ออะไรเนี่ย เฮ้ยนี่นี่โฟอีฟด้วยโฟอีฟ บุ้มบุ้มบุ้มนี่ มา ทีแรกฮึบ
เอางี้อ่ะไม่ไม่มึงเปิดแล้วเงียบนะจะรอดูใน
ล้อ
stream ไม่อันนี้ไม่ใช่ล้ออันนี้เกียร์
อ้าว
ประมาณสี่มันคือเกียร์แบบเกียร์เล็กอะ เอ็งเห็นคำว่าเกียร์ใหญ่ปะเกียร์ซ้ายมือ
อ่า
เกียร์ซ้ายมือประมาณเจ็ดล้าน engine อะสิบล้าน ล้ออะล้อขวามือสุดอะประมาณ ล้านห้าสองล้านคนขายอันเนี้ยประมาณ สามล้านสี่ล้านแต่ยังขายไม่ออก
อุ้ย อ้าว ขายไม่ออก
อันนี้ประมาณสามสี่ล้านกูพี่ก็ได้เนี้ยแต่ว่ายังขายไม่ออกนะ
เอ้า
คนขายเยอะ
โอ้ยเฮ้ย
ก็คือตีตีไปเป็นเกลือก็ได้เนี่ยตีไปเป็นเกลือถ้าถามพี่
เออ คือควรได้เกียร์กับ engine ถ้าพูดตามตรง
ใช่ถ้าถ้าถ้ามึงจะเอาแบบโพสแล้วออกเลยอ่ะมีแค่เกียร์กับ engine สองอันดอง เอาง่ายสองอันดองแค่นี้เลย
ขอหลายเพลงหน่อย ปึ๊บ โอ้โหร้อยเฮีย เฮีย
ไอ้เหี้ยน่าเปิดสามอันไหวไปเปิดอย่างนี้แม่ง เยอะ
วันบีวันมิวต้องวันมิวอะ
เปิดพวกเทสลาดิน้องพวกเทสลา
เออเออเออ
โอ้หนึ่งจุดสี่อ่ะมึงเอามึงดูราคาล้ออ่ะเอามึงดูมึงว่าราคาเวียงปะล่ะ
โอ้โหแป๊บนึงนะ หนึ่งจุดสี่ดอลลาร์
ไม่หนึ่งจุดสี่ข้างบนมีคนขายสามล้านแล้วมีคนขายหนึ่งจุดสี่อ่ะราคาแม่งมั่วเว้ยพวกล้ออ่ะราคาแม่งแบบตีตีตัวจัดอ่ะ
โอ้โห อ่ะ ว้า เฮ้ยผมผมเปลี่ยนแว่นละ
ไอ้ไปหลับตาหลับตาหลับตาเปิดกดเปิดแล้วหลับตาเดี๋ยวพี่ดูให้กดเปิดแล้วหลับตา
อะไรนะ
กดเปิดแล้วหลับตาเดี๋ยวพี่จะบอกว่าได้อะไร
หรอ
เปิดเปิดแล้วเปิดเปิดแล้วหันหน้าหนีนะหลับตานะ
หรอได้ปะ
เออเออเออ
ทุ่ม
ฮึบ
ประมาณเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มมึงก็เจอแลนเลย ก่อนก่อนทุ่มนึงอะใส่สูตรมาเลยเจอแลน
พี่โจ
เองชอบขับมอเตอร์ไซค์เหรอวะน้อง
โอ้โหเฮีย โอ้ โอ
ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ
้ เอี้ย
เออ
อะไรเนี่ย
เวน
ไม่แต่มันก็คือแต่มันคือกำไรเว้ยแต่ว่ามึงแค่กำไรน้อยแต่มึงก็ได้
โอ้โห เหี้ยเตี่ยเมื่อกี้เช่าเครื่องยนต์หรือเกียร์เนี่ยผมแว่นนี้มาแล้วอะ
ก่อน ก่อนที่มึงเจอแลนนะใส่สูตรมาด้วย
ไม่เองเองเปิดซองก่อนเองเปิด
เดี๋ยวสูตร
โอเคครับ
ซองก่อนจะได้
สูตรเลขอะไรพี่
เปิด
ดูว่ามันคุ้มหรือเปล่าเปิดซอง
สูตรเลขอะไร
เปิดซองไหนวะพี่
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ซองพวกทุกซองที่ได้มา
โห
ไม่แต่มันเปิดอันเดียวแล้วมันหายไปเลยกด แต่ก็นานอยู่อะ
กางเกงมันไม่มีกางเกงมันอ่ะมันจะมันจะเท่
โอ้เสียดายแทนว่ะเฮีย
โอ้ยเหี้ยคุ้ม
ไหม
ต้องใส่นี้ไปก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงเพิ่ม
ไหมเนี่ย
คนอื่นเขาเปิดไม่ได้มึงยังถามว่าคุ้มไหมเนี่ย
อ๋อเหรอ
คนอื่นเขาเปิดกันไม่ได้มึงได้สามอันมึงถามคุ้มไหมเนี่ย
โอ้ยเอ้ยจะเป็นเศรษฐีแล้ว
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรนะ
เอดีได้มาสี่ร้อยห้าเจ็ดเอง
มึงชุบใครเยอะแยะไป
<laughs> อ่ะ ก่อนก่อนน้อยจังอะ
เปิดไปก่อนก่อนพี่ได้สี่ร้อยหรือเท่าไหร่นี่แหละมึงได้เท่าไหร่ มึงก็ได้เยอะอยู่นี่มึงบ่นอะไรเนี่ย
ก่อนสามร้อยเอง
ไม่เป็นไรเองเองได้ล้อมาไง
บล็อกบีบล็อกบีพีค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะถ้าถ้ามึงว่าได้ล้อไม่ดีคนอื่นเขาไม่ได้มีอย่างนี้นะเว้ยอย่างน้อยมึงขายก็ได้เงินแบบ สมมติล้อแบบสองอันสมมติมึงขายแบบสามล้านเนี้ยแบบอันละล้านห้าอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ได้เยอะเยอะเยอะก็
เอ้ยเออว่ะ
ก็เหมือนที่พี่บอกว่ามึงดวงดีแล้วเว้ยอยู่แค่ว่ามึงถูกรางวัลที่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้บูปินได้แค่สามสิบแปดใบเองอะ
บูปินไม่บูปินมันไม่ได้ได้เยอะอยู่แล้ว สามสิบแปดใบแต่ถ้ามึงดวงดีมึงตีติดอันหนึ่งหรือสองอันเหมือนไอโก้อะมึงก็กำไรขึ้นไปอีกนะ
อืม อ๋อเดี๋ยวมึงวัดที่ดวงเหรอ
แต่กูตีหกสิบทีหรือเท่าไหร่เนี่ยไม่ติดเลยบูปินนะ
โอ้เงินไม่เยอะเลยเนี่ยเงินน้อยมากเลย
เงินน้อยเงินน้อยไม่ต้องสนใจเลยเงินเขียวอะ
เพนนะพี่เพนพี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
เพนหกร้อยกว่าพี่ได้อะ
เพนดูไหนวะ
เพนมึงน่าจะได้ลั่นอยู่นะ
อ๋อเดี๋ยวผมลองละค่อยดู เฮ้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 
พี่พี่อัลฟาไอ้ weapon ticket มันราคาเท่าไหร่ครับ
เฮ้เ ฮ้เฮ้ เฮ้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 
ขายอยู่แสนหนึ่งอะมันอยู่มันเก้าหมื่นถึงแสนแสนหนึ่งแสนประมาณนั้นแหละ
เฮ้เฮ้ เฮ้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 
อืมตีเองดีกว่าผมว่า
เองเลยลุ้นไปเลย
ไปเลย
นี่เลทิเก็ตละ
เดี๋ยว ticket นี้
อุ้ยเลทิเก็ตลั่นลั่นลั่น
ลั่นลั่นลั่นเอาไปเอาไปทำคราฟกล่องได้มึงก็เอาเงินไปรับพวกสายไฟเอาอะ
เพนได้เจ็ดร้อยอ่ะเยอะอะพี่
เออเยอะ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 
อุ้ยพอนทิเก็ต เลทิเก็ตได้มาหกสิบหกใบ
เออเปิดไปก่อนเขาดูทีเดียวเปิดไปเลย
ครับพี่ มาหมดแล้ว
ไหนเอ้ยหมดเหลืออันนึงไม่ใช่เหรอบล็อก weapon สองอ่ะ
อ๋อ โอเคหมดแล้ว
ไหนดูดิ อีกเรื่องลงมาให้มันอยู่ตรงหน้า โอ้ย แต่มึงได้แต่มึงคือมึงดวงเหี้ยตรง weapon ticket นะแต่ว่ามึงก็ได้ มึงได้ล้อล้อกับ
เรามาดามใจอ่ะ
เออไม่มันแพงกว่านะ weapon ticket ใบละแปดหมื่นอ่ะเองลองคูณดิ ล้านหกป่ะสิบสิบหกหกสิบอันอ่ะ
หมายถึงนี่คืออันนี้คือ
เอ้ยไม่ใช่ดิอันละแปดหมื่น
อันไหนคืออันไหนอันนี้เหรอพี่
แปดหก เกือบหกล้านนะถ้ามึงขายออกหมดอ่ะเออถ้าเองขายอ่ะ
เป็นเท่ากับหกสิบสามคูณแปดหมื่นเลยเหรอ
อ่าพี่ขายไปเลยแปดหมื่นอ่ะ
ห้าล้าน
เออแล้วก็เวเว weapon box อีกก็ประมาณสี่ล้านกว่าสี่ล้านห้าล้านอ่ะ
แล้วมันล็อกห้าแสนได้ไหม
เออสี่ห้าแสนอ่ะ
บูเจ็ดล้านเจ็ดล้านห้า
มึงลองล้อล้อสมมติว่าขายล้อ สมมติว่าแบบตีไปแบบราคาร้อนสมมติว่าอันละล้าน
หนึ่งจุด อ่ะโอ้หนึ่งจุดห้าล้านสองล้าน
มึงลองตีไปอันละล้านก็สองล้าน ไอไอเหี้ยกลมๆนั่นสมมติว่าสามล้านก็ได้ราคาแบบเหี้ยๆเลยสามล้าน
อ่า
มึงได้เท่าไหร่ละ
ห้าล้านห้าล้าน
ไปเสร็จยังเนี่ยไอเวนเขาเปิดนานจังวะ
โอ้เฮียไม่คุ้มว่ะ
ห้าล้านอะไรรวมพวก weapon ticket ยัง
ก็สามบวกสอง
เครื่องยนต์บ้างไหมพี่ได้เครื่องยนต์บ้างไหม
ไม่หมายถึงว่าอย่างอื่นอ่ะคุ้มดิทำไมยังไม่คุ้ม
ห้า บวกเจ็ดจุดห้า แล้วก็หกสิบสามเหรอห้าห้าล้านก็ประมาณสิบเจ็ดยี่สิบล้าน
เออก็คุ้มนะ แต่ว่าพี่ว่าไอ้ล้อกับอันนั้นอ่ะมันเท่ากันว่ะเพราะว่า
เออ
เพราะว่าพี่ได้ตั๋วมาร้อยยี่สิบสองใบใช่ปะ มันห่างกันประมาณหกสิบใช่ปะถ้าสมมติพี่ขายแปดหมื่นมันก็
อ่าฮะ
ราคามันก็เทียบเท่ากับล้อบวกกับ ล้อสองอันบวกกับอันนั้นอันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่ามันมัน มันก็เท่ากัน
ก็ก็กึ่งกึ่งก็ไม่ไม่ไม่เกลือ
เออมันก็แบบ มันก็ไม่ได้ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ดีอ่ะตอนเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกลือ
เออก็โอเคโอเคโอเค
แต่ถ้ามึงแต่ถ้ามึงจะกำไรมึงไปตีบูปินให้ติดดิมึงลองไปตีดิ
โอเค ได้
ตอนแรกแบบพี่นึกว่าเอง ตอนแรกพี่นึกว่ามันจะกำไรบานเบิดแต่พอมาคำนวณจากราคาตั๋วแม่งเท่าๆกันเลยเพราะตั๋วมึงได้น้อยแบบน้อยเหี้ยๆหกสิบใบอ่ะ
โอ้โห
ถ้าคนเติมห้าพันอ่ะไอ้ไว้เอาง่ายนะตั๋วที่เองได้อะ
โอ้โห